นี่ครับ เริ่มตายแล้วครับนี่ เริ่มตายครับแบกแบกอยู่ครับนี่ หอยนี่หากินยากนะครับแต่ว่าหน่วยบ่ค่อยใหญ่เนาะ ครับหน่วยใหญ่อาจจะอยู่ลึกครับ นี่ ทางกาฬสินธุ์เพิ่น ร่อนเอาครับนี่ใส่นี่แหละครับกาฬสินธุ์เพิ่นร่อนเอา ครับเขื่อนลำปาวนี่ครับ หลายครับอันนี้ บ่เก็บออกก็ตายเลยนะครับนี่ หอย แม่นบ่แม่นบ่ โอ้แม่นนะครับเอาละครับสองแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้โห ไปไหนครับเอา สวัสดีครับ Tung Kula Thailand ครับผม ครับ นี่มาหาหอยครับ หอยน้ำลงนะครับนี่แห้งแห้ง ครับ มืดแน่ครับมืดเลยแหละครับ นี่ครับเบิ่งร่องรอยเนาะ หอยลงบ่ทันครับนี่ ครับมีแต่หอยเลยนี่ นี่ครับ เริ่มตายแล้วครับนี่ เริ่มตายครับแบกแบกอยู่ครับนี่ หอยนี่หากินยากนะครับแต่ว่าหน่วยบ่ค่อยใหญ่เนาะ ครับหน่วยใหญ่อาจจะอยู่ลึกครับ นี่ ทางกาฬสินธุ์เพิ่น ร่อนเอาครับนี่ใส่นี่แหละครับกาฬสินธุ์เพิ่นร่อนเอา ครับเขื่อนลำปาวนี่ครับ หลายครับ อันนี้ บ่เก็บออกก็ตายเลยนะครับนี่ หอย ครับในร่องนี่มีแต่หอยเลยเบิ่งครับ เบิ่งครับ เสียง ครับเสียงหาย คายน้ำครับตอนนี้ ปอกแปกปอกแปกเลยนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งริมๆน้ำครับ เบิ่งกันครับพี่ขึ้นอยู่นี่ครับนี่ ครับขึ้นมาใหม่ๆเลยครับหมกเก็บนี่ตายครับนี่ ตายอย่างเดียวครับนี่ นี่หอยซบนกครับหอยซบนกนี่ ครับ ลงไปเป็นหลุมๆเนี่ย เป็นหลุมหอยครับนี่ น้ำฝนไอ เพิ่นปล่อยน้ำครับน้ำเขื่อนเพิ่นปล่อยครับนี่หอยลงบนน้ำบ่ทัน เห็นบ่ครับบ่ทันตายเลยนี่ ครับ เสียงหอยห่องครับนี่ใส่นี่ครับกำลังกินกำลังเสียบ ครับนี่ แต่เสียดายครับ ตามบวกตามหลุมนี่แม่นเบิดเลยครับ อ่าอยู่ครับนี่เห็นบ่ บ่ทันตายครับ เข้าไปแตะปั๊บงับเลยเห็นบ่ครับ หลายครับ มีแต่หอยเลยครับนี่ แต่ว่าใส่อาจสิน้อยครับ ผมว่า เอาตะแกรงมาเนาะ ครับตะแกรงมาหล่นเอาครับนี่ โอ้ยครับแต่เสียดาย กระปูกระพองครับ ครับเอามองมาไหลครับ ลองมาใส่ปลาบ้างครับสิได้ปะมีแต่ปลาหน่อยครับตัวหลาย ปลาตัวใหญ่มันอยู่น้ำเลิกครับเอาบ่ได้ อ่ะล้างมันก่อนครับ พวก ตอนนี้ก็ปลาใหญ่ครับพวกปลากดปลา นางก็ขึ้นมาหากินหอยครับหอยหมูนี่ครับนี่ หมูนี่หน่อยมันขึ้นมากินครับ อันนี้น่าจะตายแล้วครับ นะครับ หอยงามๆเลย บรรยากาศ คุณครับพี่ชายมัน เก็บอยู่คุณครับ เบิ่งเอาครับ อยู่ในดงหญ้าครับนี่ แม่นหมดเลยครับ ดินแตกๆนี่ครับปล่อยไว้นี่ตายอย่างเดียวครับ ครับเอาไป ตัวงามใสๆครับครับเบิ่งเอาครับ นี่ครับ มีแต่หอยต่อย กำลังลงครับหอย นี่ ครับเห็นเป็น ก้อนเลยครับ กำลังแลนลงครับ นะครับ เบิ่งครับ เก็บแป๊บเดียวครับ ไม่ต้องไปงมยากเลยครับมากลางคืน ตัวใดมันไตลงมาทันกันนะครับ ครับเบิ่งเอาครับ
ไม่จูก็มีเด้อ
มี หอยจูบครับ
ลูกชาย
หอยจูบหอยทรายครับนี่ ทางแลนครับนี่ ทางหอยเลยครับนี่ หอยวิ่งครับ นี่นะตัวหอยใหญ่ครับเอาไปผัด ผัดนี่เรียกผัดโดนครับหอยหมูนี่ ผัดโดนเนี่ย
หอยกาบใหญ่ครับเบิ่งเบิ่งเจ้า หอยกาบใหญ่
ผัดโดนนี่เรียบร้อยเลยครับ นี่ผม นี่ครับตัวเป็นหูนี่ครับแมนหมดเลย หอยหมูนี่
ไม่กลับไง
ใส่หอยกาบ
เลื่อนไง
โอ้ครับ ว่าท่านใหญ่ครับ
มีสัมฟมือยัง
ครับหอยกาบหอยกระต้มครับนี่
ยังไง
นี่ครับโอ้ยครับ น้ำลดช่วงหัวค่ำนี่แหละครับกลางคืนมันเปิดน้ำแห้งครับ น้ำเขื่อนมันเปิดกลางคืน กลางเว้นนี่บ่ค่อยไหลปานใดครับอาจจะบ่ค่อยไหล ให้เบิ่งหน่วยหน่วยใหญ่โอ้หน่วยนี่ใหญ่อยู่ครับนี่ พอได้พอได้ครับผัดแซ่บครับ นี่นี่หอยทรายเลยครับนี่ โอ้หอยจูบทรายครับ ยางลงไปนี่ครับมีแต่หอยครับนี่ใต้ตีนนี่ ใต้ดินนี่ครับ ใต้ขี้ตมนี่มีแต่หอยเลย ครับ เชอรี่กระพอง
พอไหม
เบิ่งบรรยากาศไปครับ เก็บจังได้กับโบเบิร์ตครับนี่หลาย ครับ เหลือแต่หน่วยใหญ่ครับ ว่าหอยสบนกครับ แหลมขึ้นนกไม่ได้ลายครับ ผัดอ่าเอาเลยครับผัดหอยอาออกเอาเลยครับ เพราะฉะนั้น เหนียวครับหอยหมูนี่ ข้างบนนี่หมูนึงลงบ่ได้ก็มีครับ นี่ นี่ลงบ่ได้ครับ ลงบ่ทันเลยเบิ่งเอา ครับ มีแต่หอยครับ เป็นหูนี่แมนหมดเลยครับ อืมแมนหมดเลยครับ เบิ่งเด้อผมจะเห็นให้เบิ่งครับ นี่ ครับ เก็บขึ้นมาให้เบิ่งเลยนี่ครับ เดี๋ยว นี่เบิ่งครับ หน่วยหน่อยลงน้ำบ่ทันครับ เป็นหูหูนี่แมนหมดเลยครับนี่ แมนเบิดครับตายครับ เพื่อนนี่ตายหมดเลยนะครับนี่นี่ ประมาณอาทิตย์หนึงนี่ฝนมามานี่ ตายตายหมดเลยครับนี่ แต่เสียดายเนาะครับ ตะแกรงมาหล่อนเนาะครับ คืออยู่เลยผมว่า หล่อนแต่หน่วยใหญ่มันเนาะเสียดาย เดี๋ยวเก็บไปเบิ่งครับเดี๋ยวปล่อยลงน้ำเบิ่งเนาะ ล้างดีๆครับ มีแต่หอยครับ อยู่ในตม ทางหนึ่งเพิ่นก็เอิ้นหอยแครงครับหอยแครงน้ำจืด นี่ครับ มักมักอยู่ในตมครับเพิ่นนี่ ครับทรายนี่บ่ค่อยมักปานใด มักอยู่ในตม ครับ โอ้เสียดายครับเก็บได้กับบ่เบิดหรอกครับ พื้นที่ลักษณะการแตกครับ แตกร่องรอยครับ เห็นบ่ครับมีแต่หอยนะครับนี่พี่ เบิ่งครับ เบิ่งครับมีแต่หอยครับ ดำๆนี่แม่นเบิดครับ หอยครับ แม่นเบิดเลย เอาล่างเบิ่งครับ นี่ตุ่มๆนี่เป็นหลุมๆครับ หลุมหอยครับ ล่างเบิ่ง อันนี้ก็แม่นเบิดครับ น้ำขุ่นแน่ละนี่ เห็นบ่ครับนั่น กำลังแล่ลงน้ำเลยครับ หน่วยน้อยก็เป็นอาหารของ ครับ ปลา ปลานางนะครับปลานางเป็นมักกินครับนี่ หน่วยน้อยเห็นบ่ครับ เห็นบ่เก็บมาแป๊บเดียวว่างหันครับ ชัดบ่กล่องเฮาก็ได้ ปึ๊บเออครับเห็นบ่ครับ เอามึงเหลือแต่หน่วยใหญ่มันเนาะ แต่ว่าใหญ่ใหญ่กว่านี้อยู่ครับหอยนี่ แต่ว่าใหญ่บ่ทันเนาะ น้ำลดก่อน ตายไปเลยครับนี่ ปล่อยลงไปครับ ครับแต่หน่วยหน่อยหลายกับบ่มีเนื้อครับ เนื้อบ่หลาย ครับนี่ก็ถือว่าพอได้ครับ ที่เหลือก็ปล่อยไปครับ แต่เสียดายแล้วครับนะ ฝากอะไรไปตามกำลังใจกับ Tung Kula Thailand เนาะ มาใส่ตะข่ายบ้างครับ น้ำเลิกโพดครับ น้ำเพียงข้อครับลงไปบ่ได้ ก็เลยได้ซ้ำนี้ครับ ตามจริงผมว่าสิดักไว้พี่แล้วครับ ไปพี่ละอู้นขึ้นไปฟังทางพุ่นครับ ไม่เห็นหรอกครับ ไกล มืดครับ เรื่องกับแกล้งครับ เบิ่งที่ฝาเห็นบ่เพิ่นว่า ไอ้ มามื้อนี้ครับ พายุ นี่ครับมึงท้องฟ้าเฮาก็ได้ บอกมามื้อนี้ครับท้องฟ้าแปลนจังปางเลย หรือว่าอาจจะยังบ่ฮอดก็ได้ครับเป็นไปได้เนาะ อ่ะ มึงครับ ตัวน้อยเฮาครับ บรรยากาศมาฝาก เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับได้ซ้ำใดครับ เดี๋ยวไว้ซ้ำอีกสักก่อนครับเดี๋ยวจะไปเก็บต่อนะครับเดี๋ยวจะได้ไปหาปลานำมันหามันได้ครับ อ่ะครับเบิ้งครับ แป๊บเดียว ผลงาน ไอ้สายเพิ่นเก็บแป๊บเดียวนะครับ หอยบ่ได้ไปงุ่มยากครับ ครับหมักน้ำลงกลางคืนเนี่ยมา ส่องไฟเอาเลยครับ ตาม ริม ริมหาดครับ ก็เสียไว้สักมีสักก่อนครับคลิปนี้ Tung Kula Thailand ก็ เอามาฝากเนาะ คลิปนี้ก็เสียไว้สักมีสักก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ